ประโยคภาษาเยอรมันใช้ได้ในชีวิตจริง คุณทำอะไรในช่วงสุดสัปดาห์ Was machst du am Wochenende? งานปาร์ตี้ Eine Party. เธอมาปาร์ตี้คนเดียวหรือ Kommst du allein zur Party? ฉันคิดว่าไปคนเดียว Ich glaube, ich gehe alleine. วันเสาร์คุณมีแผนอะไร Was hast du am Samstag vor? ฉันจะไปเยี่ยมแฟนของฉัน Ich besuche meine Freundin. มีเพลงสนุกไหม Gibt es auch gute Musik? แน่นอน Ja, natürlich. มีอะไรให้กินบ้างไหม Gibt es was zu essen? มีผลไม้อยู่ในตู้เย็น Im Kühlschrank ist Obst. ปาร์ตี้น่าเบื่อไหม War die Party langweilig? ไม่ ไม่น่าเบื่อ Nein, nicht langweilig. มันยากไหม Ist das anstrengend? ไม่ พอได้ Nein, es geht. ซุปเป็นยังไงบ้าง Wie ist deine Suppe? มันอร่อยมาก Es ist sehr lecker. เธอดื่มไวน์ไหม Trinkst du auch Wein? ไม่ ขอบคุณ Nein, danke. เธออิ่มแล้วหรือ Bist du schon satt? ใช่ ฉันอิ่มแล้ว Ja, ich bin satt. เธอให้อะไรฉันเป็นของขวัญ Was schenkst du mir? หนังสือ Ein Buch. คุณได้รับเชิญ Bist du eingeladen? ใช่ ถูกต้อง Ja, das ist richtig. แล้วพบกันเร็วๆนี้ Bis bald. Tschüss.